อนอกนั้นจะดื่มมันเพื่อลืมเธอ <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ผู้เพิ่นมาแต่เช้าหมานบ่นอหาเห็ด หรือบ่มาซื่อๆบ่ คน คนเอ้ยคน มีคนไหมแถวนี้ <coughs> เอ่ย สวัสดีครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คน มาเก็บเห็ดกันครับ ตกใจเบิดทุกคน ทุกคนมาเก็บเห็ดปวก มาเก็บเห็ดปวกทุกคน <laughs> ข้อยลี้คนกันนะทุกคน ข้อยเห็นเห็ดปวกอยู่แต่ว่าข้อยเห็นย่านเห็นคนมากข้อยหนีก็ เรื่องสิหลบมาเก็บใหม่ ทักทาย ยี่สิบเจ็ด ท่าน อยู่กับผมนะครับ บ่าวนวัฒน์คนบ้านบ้า เสียเวลามามา เพิ่นบอกว่าเห็ดปวกมันก็เกิดอยู่ข้างทางนะครับ บ่ได้เกิดอยู่ไกลเด้ เราก็จะไปหาในป่านะครับ ย่างนำทาง คันมันสิได้มันก็เห็นครับ กับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจ ที่เพ้อไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่หลงทุ่มเท ใจเป๋โดยไม่ได้อะไร บอกใจย้ำใจให้จำ ขีดเส้นดำย้ำพาหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจ ไม่ให้ใฝ่ฝัน พักเรื่องผู้หญิง ก็ขอจริงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจ ตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่ หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วหยาบเยิน สาวได้เอิ้นสิเมินใส่ไล่ป่า คนหัวใจมารยา อย่านาอย่ามา ไกล อย่านะ อย่ามายุ่ง มุ่งสู่งานลูกเดียว ไม่เหลียวมองแล้วสาวได้ ผู้หญิงในเมืองไทย ขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน ไม่ละมาปะ <coughs> แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวรานซ้ำรอย จะตรากตรำทำงานให้หนัก อย่าให้ความรักตามมาซ้ำออย คิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอย อย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ เตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีฮักแท้ต่อเฮานั่นแน่นอน ยามเดือดร้อนได้นอนอุ่นนุนปาก พอเวลาเศร้าพัก รักจ๋าอย่ามายุ่ง รักจ๋าอย่ามาไกล ขอพักใจนิ่ง ไม่ใช่หยิ่งต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะกลัวมารยา จะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม พาหัวใจขมขื่น จำศีลพาชีวิตปิดเทอม หากพร้อมเมื่อไรจึงเริ่ม ขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราว ทำงานเจ้า